เขาจะได้ซมซานกลับมาหาคุณ หรือดวงระหว่างคุณกับเขา มันหมดกรรมต่อกันแล้ว จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าและตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ นี่คือพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่กันนะคะว่า คนที่ห่างกันไปแล้วเนี่ย เขาจะซมซานกลับมาหาคุณ หรือดวงชะตาระหว่างคุณและเขา มันได้หมดกรรมต่อกันแล้วคะ ขอดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูนะ ในใบแรกไพ่มันขึ้น The Hermit ค่ะ ยังลืมเขาไม่ได้สินะ The Hermit เนี่ย มันเหมือนว่าใจของคุณเนี่ยยังยอมรับการจบความสัมพันธ์นี้ไม่ได้นะคะ คุณยังเฝ้ารอ ใจรู้นะว่ามันคงจบกันแล้ว เขาก็เขาเองก็เริ่มต้นใหม่ไปแล้ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันเหมือนใจของคุณยังไม่สามารถรับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ บางคนอาจจะเจอใน part ของการเปลี่ยนแปลงกระทันหันก็ได้นะคะ มันเลยทำให้ใจของคุณน่ะ ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมในการที่จะเชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือเรื่องราวจริงๆของคุณ หรือความสัมพันธ์นี้มันยังเป็นอะไรที่แบบ คุณยังไม่อยากจะปล่อยมันไปอ่ะ คุณยังทำใจไม่ได้อะค่ะ ทีนี้ขอถามต่อเลยนะคะว่า เขาจะยังมีโอกาสในการซมซานกลับมาหาคุณไหม หรือว่าดวงคุณกับเขาเนี่ย มันหมดกรรมต่อกันแล้วจริงๆ ใบแรกนะคะ มันขึ้นห้าไม้เท้า คุณกับเขาเนี่ยจะอยู่ใน part ของการถอยห่างกันไปสักระยะหนึ่ง ดูเขาตัดคุณได้แบบหมดเยื่อใยเลย และเขาตั้งใจในการเดินหน้าอย่างเต็มที่ด้วย ความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุณก็เหนื่อยไม่ใช่หรอ ทั้งเหนื่อยทั้งแบกในความสัมพันธ์ มันจะกลายเป็นเดอะแบกอะไรเบอร์นั้นน่ะ แล้วทำไมยังต้องอยากจะกลับมาทั้งๆที่มันก็ไม่ได้ work ขนาดนั้น อ่ะ เดี๋ยวขอดูต่อเลยค่ะว่า เขาจะซมซานกลับมาไหม อีโก้สูงขนาดนี้ ตอบชัดเจนขนาดนี้ว่าไม่ไปต่อกับคุณ แต่ความสัมพันธ์เนี้ย สิ่งที่เขาไปเจออ่ะ เขาเรียกว่าคู่กรรมนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ย คุณอดทนอยู่ฝ่ายเดียว คุณตั้งใจมากๆในการให้มันไปต่อ แต่ถามว่าเขาอาจจะมีโอกาสในการที่จะไปแบบไปรอดไหมกับความสัมพันธ์นี้ คือเขาไปเจอคู่กรรมค่ะ เขาไปเจอคนประเภทเดียวกันกับเขา ถ้าถามว่าเขาจะมีโอกาสในการกลับมาติดต่อคุณไหมมี กลับมาติดต่อคุณในวันที่เขารู้สึกไม่โอเคกับความสัมพันธ์ใหม่ แต่ถามว่าเขาเลิกกับความสัมพันธ์ใหม่ที่เขาไปเลือกไหม ไม่ ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก มันเหมือนอยู่ในจุดของความประชด หรือมองหาตัวเลือก แหล่งพึ่งพิงอะค่ะ แหล่งพักใจอะ คุณคือแหล่งพักใจสำหรับเขาอะ แต่เขายังไม่ได้ชัดเจนในการที่จะมาเลือกเรา ในอนาในในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ขอถามหน่อยค่ะว่าสุดท้ายคุณกับเขายังจะต้องได้ไปกันต่อ หรือคุณกับเขาหมดกรรมต่อกันแล้วคะ ไพ่เดอะซันขึ้นมา ห้าดาบขึ้นมา กลับมาก็อยู่กันได้ไม่นานค่ะ มันเป็นการกลับมาเพื่อตอกย้ำคุณอีกครั้งค่ะว่า การเฝ้ารอของคุณ มันไร้ความหมาย การที่คุณยังปักใจอยู่เพื่อคาดหวังว่าเขาจะดีขึ้น มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ย้อนทำร้ายความรู้สึกของคุณ มันเหมือนคุณกลับไปเจ็บในลูปเดิมอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวคุณที่ให้เขาวนกลับมา เพราะคุณคาดหวังว่าเขาจะดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องเดิมปัญหาเดิมนิสัยแบบเดิมๆ เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าเขากลับมา เพราะสิ่งที่เขาต้องการจากคุณคือ ที่ที่พักพิงใจอะ แต่ไม่ใช่การวางอนาคตขนาดนั้นนะคะ แล้วเขาเองก็ยังไม่เคลียร์เรื่องความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือกด้วยซ้ำไป ดังนั้นมันจะเป็นการกลับมาเพื่อตอกย้ำคุณอีกครั้งค่ะว่า เออ มันไม่ work อะ แล้วจะอยู่รอทำไม คุณจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วการเฝ้ารอของคุณมันว่างเปล่า มันอาจจะเป็นคำพูดที่เจ็บปวดนะคะ แต่มันเป็นการบ่งบอกจากโชคชะตาค่ะว่า การที่คุณเลือกคนที่เขาไม่เลือกคุณ ย้ำคำนี้นะคะ การที่คุณเลือกคนที่เขาไม่ได้เลือกคุณ สุดท้ายมันจะไม่ได้กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเจ็บซ้ำ เพราะคุณเลือกที่จะกลับไปในสภาพแวดล้อมที่เขายังไม่ได้พัฒนาขึ้น เขาต้องการคุณไม่ได้เพื่อความรัก แต่เพื่อความเห็นแก่ตัวของเขา เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์นี้เขาจะวนกลับมาค่ะ แต่คนที่ซมซานสุดท้ายอาจจะเป็นคุณได้นะ เพราะคุณมีแนวโน้มถ้าให้เขากลับมาอีกครั้ง คุณจะวนกลับไปเจ็บกับเรื่องเดิมๆ กรรมระหว่างคุณกับเขามันสามารถออกมาจากเส้นกรรมนี้ได้ แต่ตัวคุณเองจะยึดกับมันไว้แค่ไหน เฝ้ารอ อยากแก้แค้นเขา หรืออยากให้เขาเสียดายคุณ คุณจะวนอยู่กับความแค้น ความเสียใจ แต่คุณไม่สามารถมีอนาคต ที่มันตอบโจทย์ความรู้สึกของคุณได้มากกว่านี้ค่ะ คุณจะวนอยู่ในอ่าง ในเส้นกรรมเดิม ในความสัมพันธ์ที่หลอกตัวเองไปวันๆค่ะ ว่ามันจะดีขึ้นได้มากกว่านี้